สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ผมก็จะมาพูดถึงเรื่องการใช้ SVG หรือ Scalable Vector Graphic ในงานเขียนแบบก่อสร้างนะครับ ถ้าใครติดตามตัว Facebook นะครับจะเห็นว่าช่วงนี้ผมได้ลงรูปภาพที่เป็นผังคานนะครับ สร้างด้วยตัว SVG ไว้หลายตัว ดังนั้นตัวนี้เราก็จะเริ่มมานำเสนอการใช้งานกันเลยครับโดยในคลิปนี้ผมจะพูดถึงการเริ่มต้น SVG ด้วยการเริ่มสร้างกระดาษก่อนแล้วกันนะครับ เป็นคำสั่งเบื้องต้น อันดับแรกสุดที่คือเรามาดูกันก่อนครับ SVG คืออะไรครับ SVG ตัวนี้นะครับ มันจะย่อมาจากคำว่า Scalable Vector Graphic นะครับ ก็คือย่อมาจากตัวอักษรตัวแรกนะครับ Scalable ก็แปลว่าขยายได้ Vector ก็แปลว่าเป็นเชิงเส้น Graphic ก็เป็นรูปภาพนะครับ ก็คือเป็นรูปภาพเป็นลักษณะเวกเตอร์ เวกเตอร์ตัวนี้มันจะตรงข้ามกับ raster raster คือเป็นแบบลักษณะของไฟล์รูปภาพที่เก็บเป็นเม็ดพิกเซล แต่เวกเตอร์ตัวนี้จะเก็บเป็นลักษณะของรูปทรงเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะแสดงให้ดู ในตอนเขียนโปรแกรมอีกทีนะครับ เอาละครับสรุปว่า SVG ก็คือ Scalable Vector Graphic นะครับ ซึ่งตัวนี้จะเป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่ผมเลือกใช้ในงานเขียนแบบนะครับ ถัดมานะครับ มันก็จะมีคำถามว่าแล้วทำไมต้องใช้ตัว Scalable Vector Graphic หรือตัว SVG ด้วย โดยความเห็นส่วนตัวของผมแล้วคือปัจจุบันมันก็มีคนใช้บ้างแต่น้อยเพราะว่ามันใช้ในงานเว็บเพจนะครับ แต่ผมก็มองว่ามันเอามาใช้งานได้นั้นผมก็คิดว่าเหตุผลที่ผมอยากเอามาใช้งานก็คือ มันสามารถเปิดดูด้วยเว็บเบราว์เซอร์ได้ทุกตัวครับ ดังนั้นไม่ต้องติดตั้งโปรแกรมอะไรก็ตามกก็คือมันมีทุกเครื่องนะถ้าดูเว็บเพจได้ย่อมดู SVG ได้ครับเพราะ SVG มันจะเป็นส่วนหนึ่งของ เอช ที เอ็ม แอล ห้า นะครับ ดังนั้นมันก็เป็นมาตรฐานอยู่แล้ว ตอนที่ผมเล่นหลายปีมาแล้วคือเริ่มหัดเล่นตั้งแต่ สิบ ปีที่แล้วเนี่ยต้องติดปลั๊กอินนะ ตอนนี้ปัจจุบันนะครับเบราว์เซอร์ทุกตัวดู SVG ได้เลย ไม่ต้องติดตั้งปลั๊กอินใดๆแล้วครับ ดูได้เลยครับ แล้วก็สามารถดูในมือถือได้ด้วยนะครับ เพราะว่า SVG เป็นส่วนหนึ่งของ เอช ที เอ็ม แอล ห้า ที่เป็นมาตรฐานการเขียนโฮมเพจปัจจุบันครับ นั้นโทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟนก็สามารถเปิดดู SVG ได้นะครับ แล้วก็เราก็เอาไปสร้างเป็นกระดาษงานได้ในตัว FreeCAD ฮะ คือ FreeCAD ตัว TechDraw เนี่ยมันจะมีลักษณะคล้ายๆกับ PaperSpace ซึ่งตัวเทมเพลตของผู้พัฒนานะครับที่เขาเขียนตัว TechDraw เขาจะใช้ตัว SVG เป็นเทมเพลตนะครับ ถัดไปนะครับ ยกตัวอย่างอีกอันหนึ่งก็คือตัวนี้คือผังคานนะครับที่ผม เขียนขึ้นมาด้วย SVG ฮะ ก็คือเขียนเชิงโปรแกรมครับ จริงๆแล้วไม่ได้เขียนด้วยเมาส์ฮะ ก็คือเขียนด้วย source code ฮะ ใช้ source code บ่งบอกว่ามีเส้นกิจเท่าไหร่เท่าไหร่บ้าง เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวจะอธิบายในคลิปต่อไปแล้วกัน ผมให้ดูเฉพาะงานแล้วกันว่าเจ้าตัวนี้ฮะเป็นภาพ SVG ที่ผม generate ด้วยภาษา Python นะครับ เมื่อเราซูมมาดูจะเห็นได้ว่าขยายแล้วไม่มีแตกเลยครับ ภาพ Scalable Vector Graphic มันจะมีความคมชัดค่อนข้างสูงนะครับดังนั้นเมื่อเอาไปใส่ในมือถือก็จะเห็นได้ว่ามันก็จะมีความคมชัดค่อนข้างดี แล้วก็ไม่ต้องติดตั้งโปรแกรมอะไรเพิ่มเติมได้ครับ ก็คือดูได้เลยครับ นั้นก็เหมาะที่จะไปมอบงานส่งให้คนงานดูให้หัวหน้างานดู มอบแบบงานดูได้อย่างนี้เป็นต้นนะ แล้วมันก็จะมีข้อดีก็คือมันสามารถควบคุมเป็นโปรแกรมได้ครับ อันนี้ผมจะสร้างง่ายๆก่อนแล้วเดี๋ยวคลิปต่อไปผมจะเริ่ม แนะนำการดัดแปลงการพัฒนาต่อไปอีกทีแล้วกันนะครับ ทีนี้ตัวชิ้นงานของเราเนี่ยเวลาเราวาดเสร็จเราก็ต้องเอาไปแปะในกระดาษ ซึ่งกระดาษนะครับเราก็จะเรียกว่าเป็น PaperSpace ฮะก็คือเป็นเส้นขอบปะปะยกตัวอย่างเช่นตัวนี้ก็เป็นกรอบกระดาษงานที่เราจะปริ้นออกมานะครับ ตัวชิ้นงานเราก็จะวางลงไป โดยวาดตามมาตราส่วนนี้ก็จะมีเส้นขอบตามหลักการของเส้นกรอบเส้น border ตามลักษณะของการเขียนแบบก่อสร้าง นี้ก็เป็นตัวเส้นกรอบกระดาษเขาเรียกขอบกระดาษแต่ว่ากรอบกระดาษไม่ถูกใช้คำว่าขอบแล้วกันนะจากนั้นก็ใช้ว่าเป็น border frame ของไอ้เจ้าตัวกระดาษ เรามาดูกันฮะถ้าเป็นกระดาษ A สี่ แนวนอนมีขนาดเท่าไหร่ กระดาษ A สี่ จะมีมาตรฐานก็คือจะมีความกว้างนะครับ จริงๆผมความกว้างคือแคบสุดนะแต่ผมหมุนในแนวนอน สองร้อยสิบมิลลิเมตร แล้วก็มีความยาวก็คือ สองร้อยเก้าสิบเจ็ดมิลลิเมตร แต่เมื่อผมหมุนในแนวนอนความกว้าง width ก็กลายเป็น สองร้อยเก้าสิบเจ็ด แทน ส่วนสูงก็จะเปลี่ยนเป็น สองร้อยสิบ ถ้าคุณต้องการเขียนในแนวตั้งแนว portrait เราก็สลับรูปกันฮะ ก็สลับค่ากัน เดี๋ยวเราจะตัวเลขตัวนี้เอาไปเขียนกำหนดค่า SVG เพื่อกำหนดขอบกระดาษนะครับ ให้กลายเป็น A สี่ ครับ ในทำนองเดียวกันถ้าใครต้องการขอบกระดาษแบบ A สาม เราก็ คูณเพิ่มเข้าไปฮะ เพราะ A สาม จะเป็น สอง เท่าของกระดาษ A สี่ ก็ใช้ความสูงกระดาษอยู่ที่ สองร้อยเก้าสิบเจ็ด มิลลิเมตรแทน แล้วก็มีความกว้างของกระดาษอยู่ที่ สี่ร้อยยี่สิบ มิลลิเมตรแทน แต่วันนี้เดี๋ยวผมจะ สอนเขียนเป็นลักษณะของกระดาษ A สี่ แนวนอนก่อนแล้วกันนะครับ เพื่อให้คนที่สนใจใช้ SVG เริ่มสร้างกันได้ครับ เอาละครับมาเริ่มทดลองสร้างตัวกระดาษ A สี่ กัน อุปกรณ์ที่ผมใช้ในการสร้างก็คือโปรแกรมชื่อว่า Notepad plus plus ฮะ Notepad plus plus จะเป็น Editor ฟรีสำหรับโปรแกรมเมอร์นะครับ คีย์คำว่า N O T E P A D บวกบวก พอคีย์ก็ไปเสร็จเดี๋ยวมันจะมีให้ดาวน์โหลดไปดาวน์โหลดมาติดตั้งเลยแล้วกันนะครับ อันนี้ผมก็คงไม่แสดงขั้นตอนไปดาวน์โหลดมาก็จะได้เป็น Editor สำหรับโปรแกรมเมอร์นะครับ เอาไว้คีย์พวกภาษา SVG ได้ มันจะจับวงเล็บอะไรให้ แล้วก็จะตรวจสีลงสีให้แบบนี้ฮะ มันจะคีย์สะดวกดีครับ เอาละครับ แล้วก็มาเริ่มต้นกัน ทีนี้เวลาเริ่มต้นเดี๋ยวตอนผม demo ให้ดูผมจะไป search ให้ดู อันนี้ผมจะเสนอ syntax เลยแล้วกันนะครับ อันดับแรกสุดถ้าเราต้องการกำหนดขอบกระดาษนะครับ เราจะใส่คำว่าข้างบนสุดเนี่ยก็คือจะบ่งบอกว่าเป็น เป็นลักษณะว่าตัวนี้คือเป็นเอกสารแบบ เอ็กซ์ เอ็ม แอล นะครับ จะมีก็ได้ไม่มีก็ได้ตรงนี้ แต่ว่าเพื่อความชัวร์ผมจะใส่ไปก่อนนะครับว่า เอกสารของเราเป็น extendable extendable markup language นะครับ แล้วก็ copy โค้ดตามเขาเลย แต่ผมกำหนดตัวนี้ให้เป็น รหัสแบบ ยู ที เอฟ แปด เพราะปัจจุบันถ้าเป็น ยู ที เอฟ แปด มันจะรองรับได้ทุกภาษานะครับ เมื่อใส่ไปเสร็จนะครับแท็กที่เราต้องการใช้งานจริงของ SVG คือจะเป็นแท็กเปิดกับแท็กปิด SVG จะเป็นลักษณะของแท็กคล้ายๆกับ markup ของ เอช ที เอ็ม แอล ซึ่งมันก็จะมีเป็นลักษณะเป็นเครื่องหมายมากกว่าน้อยกว่าเรียกว่าแท็กนะฮะต่อไปจะเรียกว่าแท็กแท็กก็คือเป็นป้ายเป็นป้ายป้ายตัวนี้ชื่อว่า SVG Scalable Vector Graphic ตามด้วย attribute attribute คือคุณสมบัตินะครับภายในเดี๋ยวกำหนดคุณสมบัติ SVG แล้วปิดด้วย SVG ภายในจะบรรจุไอตัวรูปทรงเส้นตรงสี่เหลี่ยม ข้อความอะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวกับพวกภาพเวกเตอร์นะครับตรงนี้ที่เราจะแก้คือกระดาษนะครับใส่กำหนดไอตัวความกว้าง width ตัวแปร width เท่ากับสองเก้าเจ็ดเทคนิคของมันก็คือให้ใส่เป็นมิลลิเมตรฮะมมอันนี้แต่ก่อนที่ผมไม่ทราบเรื่องผมก็หาตั้งนาน คือถ้าเราไม่ใส่เลยเนี่ยส่วนมากมันใช้กับงานคอมพิวเตอร์มันก็เลยจะเป็นพิกเซล งั้นหน่วย default มันจะเป็นพิกเซลเราก็เลยจะเขียนงานยากมากต้องมาคำนวณแปลงวุ่นวายปรากฏว่าตอนหลังเขาก็ปรับมาตรฐานใหม่ก็คือให้รองรับมิลลิเมตรได้อันนี้ผมโล่งอกเลยฮะกว่าจะตามหาตัวนี้เจอปัจจุบันรองรับเรียบร้อยแล้วบอกไปเลยว่าเท่านี้แหละแล้วก็ตั้ง view box ฮะ view box ก็คือภายในบริเวณขอบเขตตัวนี้นะครับจะมี view box เท่ากับศูนย์ ศูนย์ก็คือจุดบริเวณมุมบนสุดทีนี้เวลาเราเขียนตัว scalable vector graphic เนี่ยมันจะมีอยู่ว่าเอ่อของเนี้ยมันจะแบบจอคอมพิวเตอร์มันจะจิ้มลงฮะ y เป็นบวก จิ้มลงมันจะกลับกับเราหน่อย แล้วเราเขียนกราฟ y ขึ้นเป็นลบอันนี้เป็น x บวกอันนี้ตามปกติของเราดังนั้นจุด origin ศูนย์ ศูนย์จะอยู่มุมซ้ายบนของจอครับ ทำนองเดียวกันฮะ ไอ้อย่างนึงคือความสูง height ไอ้นี้มันก็ใส่เข้าไปตามเนี่ยฮะนี่คือจุดศูนย์ศูนย์บอกความกว้าง view box ตัวนี้จะไปจับสเกลทำให้หน่วยของเรากลายเป็นมิลทั้งหมดครับเวลาเราคีย์เวลาคีย์ไม่ต้องใส่หน่วยนะฮะหน่วยทุกอันจะแปลงร่างเป็นมิลด้วยตัว view box ฮะถ้าคุณไปคุม view box แล้วไม่ตรงตัวนี้นะครับมันก็จะสเกลให้อัตโนมัติงั้นตอนนี้ก็คือสรุปว่าเราก็คุมกระดาษตามนี้แล้วกันแต่อย่างไรก็ตามนะครับในอนาคตเนี่ยผม จะกำหนดตัวนี้ครับเป็นตัวแปรครับเวลาผมเขียนภาษา Python ผมจะกำหนดตัวนี้เป็นตัวแปรแล้วก็ใส่ตัวแปรตัวนี้ครับเป็น W กับ H width กับ height กระดาษแล้วก็ให้มันใส่อัตโนมัตินะแล้วเราก็สะดวกไม่ต้องมานั่งพิมพ์นะครับเดี๋ยวอนาคตผมจะกำหนด แสดงในคลิปให้ดูอีกทีนึงเอาเป็นว่าตัวนี้พิมพ์ด้วยมือไปก่อนนะครับเมื่อใส่ตรงนี้จบมันยังไม่เห็นอะไรมันจะเป็นพื้นกระดาษขาวๆ กระดาษงานเขียนแบบ มันก็เลยต้องใส่เส้นกรอบเข้าไปฮะซึ่งเส้นกรอบตัวนี้มันก็จะมีตัวระยะขอบซึ่งปกติแล้วก็แล้วแต่คนนะอันนี้ผมก็กำหนดว่าเอาเป็นว่าหนึ่งเซนหรือสิบมิลโดยรอบแล้วกันนะครับโดยรอบตัวนี้ผมก็จะกำหนดว่าเว้นระยะห่างมาเท่ากับสิบโดยรอบแต่ว่าถ้าเอาตามงานเขียนแบบเผื่อเย็บจริงๆตรงนี้มันต้องเผื่อมาประมาณสักสอง เซนหรือยี่สิบมิลนะครับถ้าต้องการเย็บนะครับอันนี้ผมกำหนดแบบง่ายๆผมก็เอาโดยรอบก็คือสิบมิลโดยรอบอันนี้ก็คือสิบมิลโดยรอบ งั้นเมื่อเราใช้ระยะ border สิบมิลโดยรอบเท่ากับว่าเดี๋ยวผมจะต้องวางไอ้ตัว point ตัวนี้ลงไปซึ่งกรอบตัวนี้มันจะเป็นกรอบสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมซึ่งในตัว tag SVG มันจะใช้คำว่า rect ฮะ R E C T ย่อมาจาก rectangle นะครับแล้วก็ปิดด้วย tag slash ในตัวเพราะ tag ตัวนี้ไม่มีตัวข้อมูลภายในนะครับปิดเลยเดี๋ยวตัวนี้เราจะเติม attribute เข้าไปดูตัวอย่างเลยดีกว่า เอาละครับผมก็ copy มาแล้วครับก็คือสร้างกรอบสี่เหลี่ยมด้วยการกำหนดเจ้าตัว บริเวณ ด้านซ้ายบน โทษที บริเวณนี้นะครับซ้ายบนผมกำหนดด้วยเป็น rectangle เจ้าตัว rectangle ตัวนี้นะครับเราก็จะกำหนดว่าเป็น x เท่ากับ สิบ y เท่ากับ สิบ นั่นคือมันจะขยับลงมา ตรงนี้ฮะพิกัดของมันนะอยู่ที่ สิบ เมื่อเทียบกับ origin นะครับ สิบ สิบ แล้วสี่เหลี่ยมตัวนี้มีความกว้าง สองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ความสูง หนึ่งร้อยเก้าสิบ คือมันเอาความกว้างของตัวนี้หักออกข้างละ สิบ เอาความสูงของตัวนี้หักออกข้างละ สิบ ก็เหลือตังดังแสดงแล้วเอาคีย์บอก แต่ปัญหาของตัวนี้ก็คือเมื่อเราคีย์เข้าไปแล้วนะครับ มันจะไม่โชว์อะไรเพราะว่ามันต้องบอกด้วยว่า เราต้องการ fill เป็นอะไรฮะ fill ตัวนี้กำหนดเป็น none หรือเป็น white ก็ได้ฮะ W H I T E นะครับ เป็นสีขาว แต่ผมจะชอบกำหนดเป็นไม่มีอะไรเลย ส่วนตัว styling นะครับ หรือจะเป็นเจ้าตัว R ตัว styling นะครับ ตัวนี้ก็เป็นในตัว กำหนดสไตล์รูปแบบกำหนดเป็น stroke stroke ก็คือเป็นสีนะครับ stroke stroke เป็นการขีดขีดสีดำ stroke width ใช้ความกว้างเส้นเท่าไหร่ก็ ศูนย์จุดสองห้า นะครับ เส้นขนาด ศูนย์จุดสองห้า เอาละครับ เมื่อบอกเรียบร้อยเสร็จเรา render เสร็จมันก็จะออกมาให้เราเห็นเป็นกรอบสี่เหลี่ยมครับ เสร็จสิ้นนะ แต่คราวนี้นะครับ ผมต้องการใส่อันนึงก็คือเส้นหัวกระดาษฮะ เส้นหัวกระดาษที่อยากใส่นะครับ ก็คือเส้นแนวนอนตัวนี้ครับ เดี๋ยวผมจะใส่ข้อความไว้ด้านบน เพราะว่าเอกสารสมมุติว่าเอาไปใช้งานส่งงานอาจารย์ หรือต้องการเอาไปเขียนแบบบริษัท เราอาจจะเขียนเป็น header บริษัท หรือจะเป็น header มหาวิทยาลัยใส่ชื่อใส่รหัสนักศึกษาก็ได้ณที่นี้ผมยกตัวอย่างข้อความตัวเดียวง่ายๆก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมจะขีดเส้นก่อนนะ ขีดเส้นเพื่อแบ่งว่าบริเวณนี้เป็นบริเวณเส้นของ header หรือบริเวณหัวกระดาษนะครับ เส้นตัวนี้จะเริ่มต้นที่ตัว เอ็กซ์ หนึ่ง วาย หนึ่ง ฮะ โดยใช้แท็กเป็นแท็ก line ฮะ line แล้วก็ปิด slash ภายในจะมี attribute ก็คือ เอ็กซ์ หนึ่ง x วาย หนึ่ง เอ็กซ์ สอง วาย สอง ซึ่งพิกัดของมันฮะ เราจะลากมาตั้งแต่ x หนึ่ง เท่ากับ สิบ y หนึ่ง ลงมาตรงนี้ สิบ แล้วก็ลงมาอีก สิบ ฮะ จากนั้นตรงขอบกระดาษตรงนี้นะครับ ตรงนี้ลงมา สิบ มิล ตรงนี้ก็คือกะให้สูงสัก สิบ มิลลิเมตร อันนี้ก็แล้วแต่ความสูงของคนชอบไปออกแบบเอา แล้วก็ลากอีกด้านหนึ่งก็คือเป็น x สอง y สอง ด้านนี้นะครับ ริมสุดเนี่ยมันอยู่ที่ สองเก้าเจ็ด ถอยหลังออกมาเท่ากับ สิบ เพราะนั้นก็หักทิ้งก็เหลืออยู่ที่ สองแปดเจ็ด นะครับ ส่วนระยะ y สอง ก็เท่ากับ y หนึ่ง เพราะเป็นเส้นในแนวราบก็ใส่ลงไปก็เอาตัวนี้มาคีย์ฮะดังนั้นเวลาเราเขียน scalable vector graphic เนี่ย เราจะต้องจินตนาการการลากเส้นไว้ในหัวแล้วกำหนดเป็นค่าตัวแปรพวกนี้ครับ เอาละครับ เสร็จเรียบร้อยก็ได้เส้นละ ถัดไปนะครับ เพิ่ม stroke เข้าไปฮะ ก็คือบอกว่า stroke เป็น black แล้วก็ stroke width ศูนย์จุดสองห้า หนานิดนึงฮะ เป็นความหนาเส้น ศูนย์จุดสองห้า มิล ถัดไปก็เพิ่มส่วนหัวกระดาษเป็นข้อความฮะ อันนี้ผมขอใส่เป็นคำว่ามหาวิทยาลัยเอเชียอาคเนย์แล้วกันนะครับ แท็กตัวนี้ก็จะเป็นแท็กข้อความเขียนว่า text ครับ text แต่ text ตัวนี้จะปิดแท็กแล้วก็มีเปิด slash text เป็นตัวปิดอีกทีนึง ซึ่งภายในนี้จะเขียนเป็นข้อความที่เราต้องการไว้ครับ อันนี้ก็ยกตัวอย่างข้อความไว้นะครับ แล้วก็บอกว่าอยู่ตรงไหน ซึ่งตรงนี้ผมเขียนได้ว่าผมจะพยายาม mark ไว้ประมาณตรงนี้ครับ ซึ่งตัวนี้ครับขอบเส้นตัวนี้ลงมาแล้ว สิบ แล้วก็ขยับออกมาอีกนิดฮะ ก็กลายเป็น สิบสอง ครับ สัก สอง มิลฮะ ห่างจากเส้นขอบละสองมิลดังนั้น x ของเราก็เลยอยู่ที่ประมาณ สิบสอง ครับ แล้ว y ของเราฮะจะอยู่เหนือเส้น ยี่สิบ ฮะ ไอ้เจ้าตัวเส้นนี้จะอยู่ที่ y ยี่สิบ ดังนั้นตัวอักษรเราก็ต้องลอยเหนือขึ้นไปอีกนิดนึงฮะ ก็คือ สิบแปด ส่วนสไตล์ฮะ ขอกำหนดเป็น font size สิบ ฮะ ตรงนี้ยังมีปัญหาอยู่ก็คือเขายังไม่ระบุผมกะไม่ได้ฮะ ปกติมันควรจะเป็นมิลฮะ แต่มันก็ไม่ยอมเป็นมิล แต่มันก็ไม่ใช่ point ด้วยฮะ เพราะความสูงมันใหญ่กว่า point ฮะ ผมก็เลยยังไม่แน่ใจว่าปัจจุบันนี้มาตรฐานเขากำหนดไว้ เดี๋ยวเขาต้องไปสืบอีกทีนึง ตอนนี้ใช้สายตาความสวยกำหนดก่อนแล้วกันนะ แต่ก็ตามตอนที่ผมทำงานจริงๆเนี่ย ผมจะเอาไอ้ตัวเส้น guideline ฮะ วาง mark ไว้ก่อน เพราะผมต้องการความสูงเท่าไหร่ เช่นผมต้องการความสูง หก มิล ผมก็จะขีดเส้น หก มิล ดักไว้ก่อน หรือกรอบสี่เหลี่ยม หก มิล แล้วก็ขยับฟอนต์ให้เท่ากับ หก มิล แล้วผมก็จำตัวเลขตัวนั้นไว้ฮะปัจจุบันถ้ามันเปลี่ยนไปอีกผมก็ต้องไปไล่แก้ font size ตัวนี้ก่อนนะครับ ปัจจุบันมันยังไม่ไม่ผมคิดว่ามันยังไม่น่านิ่งตรงนี้ เอาละครับ ต่อมา font family ผมขอเลือกใช้เป็น Courier New นะครับส่วนมากงานเขียนแบบ มันจะชอบเส้นแบบไม่มีหัว เราก็จะระบุใช้เป็น Courier New นะครับ อันนี้ก็อยู่ใน Windows อยู่แล้วกำหนดฟอนต์ที่กำหนดต้องมีใน Windows ฮะถ้าไม่มีใน Windows มันจะไม่ขึ้นนะฮะงั้นถ้าใครใช้เป็นพวก Linux ก็ต้องปรับนิดนึงนะ เอาละครับก็ได้ข้อความมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ วันนี้ผมจะขอไปแสดงตัวอย่างการทดลองสร้างดูนะครับ ผมขอสวิตช์ไปที่ Notepad พัดๆนะ Notepad พัดๆตัวนี้เราจะสร้างเปล่าๆไว้ตัวหนึ่งฮะเป็น new เป็นกระดาษเปล่าฮะทีนี้ผมก็จะเริ่มเขียนลงไป แต่เวลาผมเริ่มเขียนนะครับ ผมจะไม่อยากพิมพ์ลงไปตรงๆ ผมก็เลยใช้วิธีก็คือ search หาเอาแล้วกันนะข้อแนะนำของผมก็คือ search หาคำว่า SVG แล้วก็เติมคำว่า file format ฮะหาคำว่า SVG file format แล้วก็ไปดูที่ Wikipedia ใน Wikipedia เขาจะอธิบายว่า SVG Scalable Vector Graphic คืออะไร เขาก็จะบอกบอกบอกไปเรื่อยๆ แต่จะมีตรงนึงนะฮะ จะเป็น sample ฮะ ตัวนี้เป็นรูป sample ผมก็จะ copy ตัวนี้มานะฮะ เพื่อความสะดวกครับ เร็วดี copy ปั๊บ แล้วก็ย้ายกลับมาที่ Notepad พัดพัด Ctrl V save นี้ save ก็เลือกฮะว่าเราจะ save เป็นอะไร ผมก็ save บันทึกเก็บไว้ตรงนี้เลยตั้งชื่อเป็น เอ สี่ ขีด landscape อ่า เอ สี่ แนวนอน test จุด SVG อย่าลืมใส่นามสกุลเป็นจุด SVG ด้วยนะครับ Scalable Vector Graphic นะครับ Enter ปั๊บเรียบร้อยฮะ Source Code ทีนี้ต้องการเช็คว่าผลงานของเรานะครับ ตัวนี้เป็นรูปอะไร เรียกเมาส์ขวาตรงแท็บฮะ แล้วก็ Copy ฮะ แล้วก็บอกว่า Copy full file to clipboard หรือเราจะเลือกก็คือ Open Container Folder in Explorer ก็ได้ฮะ มันก็จะเปิดตัว โฟลเดอร์ขึ้นมาพอเปิดโฟลเดอร์ขึ้นมาเราก็ดับเบิลคลิกเนี้ยมันก็จะไปปรากฏขึ้นในตัว Chrome นะครับเอ่อโทษทีตัวนี้เป็น Microsoft Edge หรือเบราว์เซอร์อะไรก็ได้ฮะเบราว์เซอร์รุ่นปัจจุบันนะควรจะแสดง SVG ได้ อันนี้คือ sample ที่เรา copy มาจากเว็บเพจแต่ไม่ใช่ที่เราต้องการ อันที่เราต้องการนะเราก็เริ่มจูนนะเนื้อในไม่เอาลบทิ้งให้หมด ตอนนี้สิ่งที่เราอยากได้ก็คือต้องการ header ตัว SVG กับตัว view box เมื่อกี้ที่ผมบีบไว้นะครับ กลับไปดูสไลด์นะครับ ย้อนกลับไปดูสไลด์คลิปนะครับ ขอแก้ตรงนี้เป็น width ความกว้าง สองร้อยเก้าสิบเจ็ดมิลลิเมตร เป็น A สี่ แนวนอน ความสูงก็คือ สองร้อยสิบมิลลิเมตร ต่อมาก็ adjust view box ศูนย์ ศูนย์ สอง เก้า เจ็ด สอง หนึ่ง ศูนย์ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ได้ตรงนี้จบนะครับ เราก็เซฟแล้วเราก็กลับมา refresh จะเห็นได้ว่าพอ refresh จบจะเป็นขาวๆกระดาษเปล่า ตรงนี้มันยังไม่เห็นอะไร เราก็ต้องใส่เจ้าตัวกรอบเข้าไปครับ ก็คือเจ้าตัวเล็ก เล็กแล้วก็บอกว่าเล็กเราเริ่มที่ไหน x เดี๋ยวผมขอซูมก่อน x เท่ากับ สิบ y เท่ากับ สิบ width th เท่ากับ อันนี้กว้างสักเอ่อสองเก้าเจ็ดหักก็กลายเป็น สองเจ็ดเจ็ด หักข้างละ สิบ height เท่ากับ สองร้อยสิบ หักออกข้างละ สิบ เหลือ หนึ่งร้อยเก้าสิบ เรียบร้อย refresh save refresh ดำปื้ดเลยฮะเนี่ยที่ผมบอกครับมันจะดำ ดำนี้เสร็จนะครับ เราก็ต้องแก้ฮะบอกมันว่า เอ้ย fill เท่ากับ none ไม่ต้องเติม กลับไป refresh ปึ๊บกลับมาขาวเหมือนเดิม อ้าวแล้วเส้นเราหายไปไหน อันนี้เราต้องมากำหนด stroke ครับ ก็คือลายเส้นนะ อันนี้ผมจะขอใช้เป็นสไตล์เท่ากับ stroke แล้วก็บอกไปเลยว่าเป็น black B L A C K ถ้าสะกดผิดมันจะ error แต่มันไม่แสดงมันจะกลายเป็นดำเหมือนเดิม แล้วก็บอกเลยครับว่า stroke width colon ศูนย์จุดสองห้า เอาเส้นหนาหน่อยก็ปรับไปตามน้ำหนัก พอกำหนดตัว style stroke black stroke width refresh อีกทีหนึ่งปุ๊บเส้นมาแล้วครับเนี่ยครับได้เป็นเส้นกรอบของเราแล้วครับ นี่คือเส้นกรอบประมาณกระดาษ A สี่ แนวนอนนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราจะลากเส้นแนวนอนนะครับ ลากเส้นแนวนอนเราก็ไปเพิ่มโค้ดนะครับว่าเป็น line L I N D line slash แล้วก็ติด attribute เข้าไปว่า x หนึ่ง เท่ากับ สิบ y หนึ่ง เท่ากับ ยี่สิบ x สอง เท่ากับอันนี้ สองร้อยเก้าสิบหักออก สิบเหลือ สองร้อยแปดสิบเจ็ด y สอง เท่ากับ ยี่สิบ แต่เราต้องการ attribute เหมือนกันก็คือ style เท่ากับ stroke black แล้วก็ stroke width เท่ากับนี้ copy มาเลย save save ก่อนตัวนี้ไม่แดง แล้วก็ refresh ได้เส้นแนวนอนแล้วครับ สุดท้ายครับใส่ข้อความเข้าไป <coughs> ข้อความใช้คำว่า text แล้วก็ระบาย Ctrl D Copy มาใส่ slash Enter เข้ามา แล้วก็ใส่ข้อความที่เราอยากใส่เข้าไปนะครับ ตัวนี้ผมขอพิมพ์คำว่า Civil Engineering Studio อ่าแล้วก็บอกข้อความว่าอยู่ตรงห่างจากเส้นขอบสัก สิบสองฮะห่าง gap นิดนึง ให้มี gap ช่องว่าง อันนี้ก็เท่ากับ เท่ากับขึ้นมา ยี่สิบลบสองมิลก็เหลือ สิบแปด ฮะอ่าเรียบร้อยฮะ ต่อมาก็บอกสไตล์ฮะ สไตล์เท่ากับฟันหนู ก็คือ font size font ขีด size colon เอาสักเบอร์ สิบ อันนี้ผม test แล้วเบอร์ สิบ แล้วก็ใช้ font family อ่าทีนี้มันไม่ค่อยสวยเพราะมันขึ้นมาทับหลังจริงผมพิมพ์ยาวได้เลย แต่ผมอยากให้มันโชว์เต็มๆ font ขีด family font family colon Cordia เว้นวรรค new อันนี้ถ้าเราไป copy มาจากพวกอะไรนะ Microsoft Word Excel อะไรก็ได้ฮะ เราก็drop ลงมาแล้ว copy ก็ได้เหมือนกันนะครับ ก็ไป copy มา นี่ผมพิมพ์บ่อยเลยจำได้ แต่ถ้ามันไม่ใช่นะครับ มันก็จะกลายเป็นฟอนต์แข็งๆหน่อยนะครับ เรียบร้อยฮะ ผมก็กลับมา refresh นะครับ ก็จะเห็นว่ามันก็มีคำว่า Civil Engineering Studio ฮะ ถ้าผมอยากได้เป็นฟอนต์หนาหน่อย ผมก็เคาะมานิดนึง แล้วก็บอกว่าเป็นฟอนต์ ผมจำได้ไหมเนี่ย Y แปด font weight โอ้พิมพ์ไม่ผิดนะฮะ โอ้สงสัยผิดนะฮะ เดี๋ยวขอ search กันฮะ อาจจะเป็น V V E I อ่า ใช่ มาแล้วครับ ต้องเป็น V W V I G H T ครับ น้ำหนักฟอนต์เป็นแบบโบคือหนานะครับ พอบอกเป็นหนาหนาปุ๊บ มันก็จะหนาขึ้นมานะครับ เอาละครับ อันนี้เราก็ได้ใช้งานแล้วนะครับ นี้พอได้ใช้งานเสร็จนะครับ เราก็เก็บเอาไว้นะครับ นี่จะเห็นว่าเราเซฟไว้ตำแหน่งอยู่ที่ Drive C FreeCAD ชื่อว่า เอ สี่ Landscape นะครับ เอาละครับ เราก็มาดูว่าถ้าผมต้องการเอาไปใช้งานใช้งานยังไงบ้าง การใช้งานเราจะเอาไปแทรกในตัว FreeCAD เป็นตัวกรอบแบบ PaperSpace นะครับ เอาละครับ ดังนั้นเดี๋ยวผมจะขอสวิตช์ไปที่ตัว FreeCAD นะครับ ผมก็กด New FreeCAD ขึ้นมาตัวหนึ่งพอ New FreeCAD มาตัวหนึ่งแล้วนะครับ ผมก็ปรับโหมดตัวนี้ก็คือมันจะเป็น Workbench เราจะเลือก Workbench ที่ชื่อว่า TechDraw หรือ Technical Drawing นะฮะ Technical Drawing จะไว้สร้างพวกกระดาษงานเขียนแบบที่ป๊อปมาจากไอตัวโมเดลนะครับ แต่ผมจะเอามาไว้ใช้เขียน SVG เล่น ทำการกดตัวนี้ฮะ ก็คือเป็นแฟ้มนะครับ เลือกเอาจาก template ผมก็เลือกจาก template ตัวนี้เป็น template ที่ผมตั้งเป็น default ไว้สร้างไปก่อนนะครับ auto อันนี้เป็น template เดิมที่ผมทำมาไว้ แต่ว่าถ้าเราอยากได้ template ใหม่ที่เป็น template ของเราเอง เช่นเป็น template ส่งงานมหาวิทยาลัย หรืออาจจะเป็น template ของบริษัทก็ได้นะครับ เราก็เลือกตรงนี้ฮะ เลือกที่ page template แล้วก็ดูที่ property มันจะมี property ชื่อว่า template template ตรงนี้นะครับ ผมกดปุ๊บ มันจะ pop up ขึ้นมาใหม่ ผมก็ขอเลือกเป็น drive c slash f FreeCAD กดคลิกๆนะครับ แล้วก็กด open มันก็จะโชว์นะฮะ เมื่อกี้เราทำงานไว้ที่ เอ สี่ Landscape Test นะครับ แล้วก็กด Open มาแล้วครับ เมื่อกี้นี้เราสร้างกระดาษ เอ สี่ แนวนอนไว้ ดังนั้น Scalable Vector Graphic นะครับที่ผม train ไว้ในวันนี้คลิปนี้ คือเพื่อที่ต้องการนำมาใช้เป็นกระดาษของเราเองของบริษัทเราเองนะครับงั้นในกรอบ border ตัวนี้ก็ลองทดลองสร้างดูแล้วก็แล้วกันนะครับสำหรับใครที่สนใจสร้างกรอบกระดาษก็ลองติดตามดูแล้วกันนะครับสำหรับสมาชิกช่องใครสนใจก็ลองส่งมาแล้วครับคนที่สมัครสมาชิกช่องเรียบร้อยแล้วลองลอง ลองแชทมาในสมาชิกช่องดูแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมจะช่วยดูให้นะครับ เอาละครับ อารมณ์ของมันก็จะออกอารมณ์ประมาณแนว PaperSpace นะครับ เดี๋ยวขั้นต่อไปจะวาง grid line วางอะไรยังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะมานำเสนอต่อไปในคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็คือถือว่าเป็นขั้นเตรียมกระดาษงานก่อนแล้วกันนะครับสำหรับเพื่อเขียนแบบก่อสร้างด้วย SVG หรือใช้ใน FreeCAD นั่นเอง เอาละครับ จบการนำเสนอ การใช้ SVG สำหรับงานเขียนแบบก่อสร้างแบบเริ่มต้นไว้เท่านี้ก่อนนะครับ พบกันในคลิปลำดับต่อไปนะครับ สวัสดีครับ